สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้านหวึ่ง บี เค Live in Aus นะคะทุกคนตอนนี้กำลังจะเดินทาง กลับบ้านนะคะทุกคนวันนี้ มีเป้าหมายกลับบ้านนะคะกลับ ประเทศลาวนะคะนี่ ค่ำคืนนี้นะตอนนี้ก็ สิบเอ็ด สิบสอง เพราะว่าเครื่องออกเที่ยงคืนนะคะทุกคนตอนนี้ก็มาขึ้นเครื่องเลยนะคะ เป็นไทยแอร์เวย์นะคะทุกคนไทยแอร์ไลน์เนาะ ไปกับสายการบินไทยนะคะนี่ก็เป็นเครื่องบินที่อ่าแบบ แบบเก่านะคะทุกคนสมัยเก่านะคะ วันนี้เราได้ขึ้นเครื่อง ตัวนี้นะคะทุกคน สงสัยคนไม่เยอะเนาะเขาก็เลยเอา ลำนี้มานะคะปกติก็จะลำใหญ่กว่านี้นะคะทุกคนถ้าคนเยอะเนาะ สงสัยคนไม่เยอะนะคะเราก็เลยเลยได้ลำนี้
เรากำลังลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วค่ะ เราขออภัยที่ต้องหยุดให้บริการ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือ สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่รัดสายเข็มขัดที่นั่ง ปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง เก็บอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่ เปิดม่านหน้าต่าง เก็บกระเป๋าและสัมภาระเข้าที่เรียบร้อยโดยที่ไม่มีสิ่งใดขวางทางเดินและทางออกฉุกเฉิน เราขอเรียนให้ทราบว่าผู้โดยสารที่ถือหนังสือเดินทางต่างชาติต้องกรอกแบบฟอร์ม Thailand Digital Arrival Card Online ซึ่งท่านสามารถยื่นแบบฟอร์มล่วงหน้าได้ สาม วันก่อนเข้าประเทศไทยค่ะ ผู้ถือบัตรผ่านแดนและผู้โดยสารผ่านไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มนี้ ผู้โดยสารได้รับสิทธิยกเว้นภาษีอากรในการนำเข้าสุราท่านละไม่เกิน หนึ่ง ลิตร และบุหรี่ไม่เกิน สองร้อย มวน และเพื่อเตรียมความพร้อมขณะเครื่องบินลงสู่สนามบิน อีกสักครู่ลูกเรือจะตรวจความเรียบร้อยภายในห้องโดยสาร เพื่อความปลอดภัยกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของลูกเรือด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนามบินนะคะสนามบิน สุวรรณภูมินะคะนี่ก็ขึ้นมาเพราะว่าเราไป international เนาะเราไปต่างประเทศเราก็ขึ้นมานะคะ ชั้นสองนะคะ ขึ้นมาขึ้นมาชั้นสองนี่ก็เป็นการตรวจนะคะทุกคนการตรวจว่ามีอาวุธอะไรหรือเปล่านะคะ เราก็ขึ้นมาชั้นสองนะคะทุกคนก็จะมีร้านขายของแบบนี้นะคะอยู่ที่สนามบินเนาะ ส่วนมาก เก้าอี้ให้นั่งก็ไม่มีเท่าไหร่นะคะอยู่แถวๆนี้เนาะก็จะมีร้านอาหารนะคะทุกคน มีร้านอาหารให้เรา ซื้อนะคะแต่ส่วนมากอยู่ที่ อยู่ที่ airport เนาะอยู่ที่สนามบิน แบบทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะแพงมากนะคะ แบบ แบบ เหมือนแบบว่าข้างนอกจะขายหนึ่งร้อยแต่ข้างในขายร้อยเอ่อสองร้อยสองร้อยห้าสิบประมาณนี้เนาะ ก็ได้เดินนะคะ มานี่ก็เป็นจุดเด่นนะคะทุกคน นี่จุดเด่นของสายการบินไทยนะคะ เวลาคนที่เข้ามาเนาะ เขาก็จะเห็นแบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ ประเทศไทยนะคะ ก็สวยงามสวยงามนะคะ นักท่องเที่ยวมาถ้ามาประเทศไทยมาสุวรรณภูมิครั้งแรกก็จะ ตื่นตาตื่นใจนะแบบว่าเขาทำได้ไงประมาณนี้นะคะ เขาทำได้ไงทำไมมันสวยจังประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดินมา พอมาถึงประเทศลาวนะคะทุกคน นี่คือสนามบินอยู่ประเทศลาวนะคะเราก็เดินทางต่อนะคะ ทุกคน วึงก็เดินทางไปสนคามนะคะ เพราะว่าจะใช้เส้นทางนี้นะคะ เพราะว่ามีแผนการว่าจะไปเชียงคานนะคะ และกลับมาจากเชียงคานแล้ววึงจะไปเมืองเฟืองนะคะ แต่ที่นี้คือ เราก็ ต้องออกไปทางนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครจะไปวังเวียงนะคะ วังเวียง เมืองเฟืองนะคะ จากเวียงจันทน์นะคะ ก็ใช้เส้นทางนี้นะคะ ออกไปเนาะ ก็สนคามเวียงจันทน์ไปหาสนคามก็ตกอยู่ประมาณสามชั่วโมงนะคะทุกคน แต่ว่า สามชั่วโมงก็ ดูเหมือนจะไกลนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไกล เพราะว่าเราต้องค่อยๆวิ่งนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะคะทุกคน หน้าฝนและทีนี้คือ หนทางก็ หน้าฝนหนทางอยู่ที่ประเทศลาวก็ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ฝนมันตกเยอะนะคะทุกคน ฝนแบบว่าถ้าตกก็ตกห้าวันเรียนติดกันนะคะ ถนนหนทางมันก็เลยแบบรับน้ำหนัก ของรถบรรทุกที่คันใหญ่ๆนะ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะก็เลยทำให้ หนทางแบบว่ามันจะ อ่าพังนะคะทรุดโทรมเนาะแล้วก็พังไป แต่บรรยากาศนะคะทุกคน เห็นบรรยากาศไหมทางนั้นคือหนองคายนะคะทุกคน <laughs> ทางฝั่งนู้นนะคะที่มองเห็นนะคะ เพราะว่าเราจะ เราจะไป เชียงคานกันนะเชียงคาน จังหวัดเลยเนาะก็ เราไม่ได้ออกไปทางหนองคายนะคะ ทุกคนเราออกมาทาง ทางประเทศลาวเนาะก็จะไปข้ามกับ เรือนะเป็นมันจะเป็นด่านเล็กๆนะคะ ทุกคนจะเป็นด่านเล็กเนาะ นี่ก็บรรยากาศนะคะก็ไปตามตีนภูนะคะ ทุกคนไปตามตีนภูเขา แต่หน้าฝนมันก็จะสวยงามนะคะ ทุกคนสวยงามแบบนี้แหละ คือขับรถไปก็ดูบรรยากาศไปมันก็ตื่นเต้นดีนะคะ ทุกคน แต่ตีนตีนภูอยู่ที่ทางประเทศลาวจะแตกต่างกับตีนภูอยู่ประเทศไทยนิดนึงนะคะ
ผู้ใดบ่รู้จักอันใจเส้นทางนี่เนาะโอ้ย
เพราะว่าอยู่ประเทศไทยเขาจะ ด้านขวามือของหมึกนะคะ เขาจะเคลือบด้วย คอนกรีตเนาะเพื่อไม่ให้ดินมันไหลดินมัน เวลาฝนตกเนาะดินก็จะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่า landslide ไหมประมาณนี้เนาะก็มันจะไม่เจือนมันจะไม่พังลงมาประมาณนี้ แต่ว่า ทางเรามันจะเป็นดินแล้วก็มันจะเป็นหินนะคะทุกคน <coughs> ส่วนมากคนก็ ถ้าไป ถ้าไปหนองคายเนาะก็จะข้าม สะพานข้ามขัวไปนะคะ ส่วนมากคนหลายๆคนถ้าจะไปเชียงคานเขาจะไปทางนู้นนะคะ แต่ว่าการเดินทางของหวึง <laughs> คือ เรามีแผนว่าเราจะไปเมืองเฟืองเนาะก็เลยแบบว่าไม่อยาก ให้กลับรถ <coughs> ไม่อยากให้กลับรถแบบว่า
อันนี้ก็ขับรถไปนั่งทะเลอยู่แถวเรือนตรงลึกเด้
หลายครั้งนะคะ ก็เลยมาทางนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ทะเล
นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ ทุกคน ทางไปเมืองเฟืองนะคะ ทางไปเมืองเฟืองจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนรถต้องสภาพดีนิดนึงนะคะ เพราะว่า ขึ้น เนินภูนะคะ ทุกคนขึ้นภูลงลงเขาขึ้นเขาลงเขานะคะ ประมาณนี้เนาะก็สภาพรถก็ต้องให้แบบว่าเช็คก่อน เช็คก่อนที่จะออกมานะคะ เพราะว่าไม่มีบ้านคนแล้วก็ไม่มีที่แบบว่า ซ่อมรถเนาะไม่มีตรงนั้นนะคะ ทุกคน แต่ภาพรวมๆนี้บรรยากาศสวยงามมากนะคะ ทุกคนนี่ก็คือการเดินทางนะคะ สามประเทศในวันเดียว <laughs> สามประเทศในวันเดียวนะคะ ประเทศออสเตรเลียไทยนะคะ และก็ลาวนะคะ ของการเดินทางของหวึงนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็บรรยากาศก็ให้พี่ๆเพื่อนๆรับชมกันต่อไปนะคะ เพราะว่าวิดีโอนี้ยาวมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน ดูดูบรรยากาศไปนะคะทุกคนคือบรรยากาศมันสวยงามมากนะคะทุกคนเขียวอุ้มทุ่มอุ้มทุ่มนะคะ มันก็แบบโอ้คือถ้าดูตัวจริงนะคะ ทุกคนจะสวยกว่านี้มากนะคะ แต่ทีนี้มันอยู่กับกล้องของหวึงเนาะ มันก็แบบว่า กล้องเนี่ยยังไงยังไงมันก็แบบไม่สวยเหมือนธรรมชาติตัวจริงนะคะ ทุกคนเพราะว่าบางทีมันอาจจะปรับแสงปรับอะไรนะคะ ทุกคน แต่ก็ให้พี่ๆดูด้วย สายตาของพี่ๆเองนะคะ คือแบบมันสวยงามขนาดไหน แต่เส้นทางนี้ก็รถบรรทุกก็มีนะคะ ทุกคนเพราะว่า เขาเป็นการทำ ขน ขน
ย้านแต่ดินเจือน
ขนหินขนดินกันนะคะทุกคน
ยามฝนตกแรงๆเนาะ
นั่นแหละถึงทำให้เส้นทางอยู่ที่บ้านเราแบบประเทศของหวึงมันผุมันมันพังได้เร็วเนาะเพราะว่ารถบรรทุกข้ามไปเยอะนะคะ
ขับหน่วยนี้ไปบ่
แม่เฒ่ากลัวกลัว
พี่ได้ไหมลูก
กลัวกลัวแม่แม่เฒ่ากลัวหัวใจจะวาย <laughs> เดี๋ยวจะไม่ เดี๋ยวสิบ่ถึงจังหวัดอันจังหวัดเลย
เขามาฮอดจังหวัดเลยพุ่นเด้
เออ เลยไปไสแล้วบัดนี้เฮา
เออพูดเชียงคาน
<laughs>
เบิ่งถ่ายเอาเพิ่นก่อน
เออ ว่าระวังเด้อ จับดีๆเด้อ จับดีๆเด้อ <laughs> ยิ้มนะมันแหละคือบ่ยิ้ม <laughs> คือบ่ยิ้มแล้วคือเก่งแท้ซั่น <laughs> แม่เฒ่ากับป้าป๋าเอา กับปัดไปฮอดก่อนแหละ
เอ้าว่าสิลงนำไผ
อ้าวตาย โอ้ มีโมงแต่ละ อีเทนเบิร์ก เบเกน ซันปีเตอร์เบิร์ก เชียงคาน
แต่เขาเบิ่งสไตล์เมืองไทย
อืม
มัก
บ่
แบบสไตล์เฮือนไทยเก่าหั้นนะ
เออ โอ้ที่พักนะ ก็บ่ไกลเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราเมื่อยย่างขึ้นนั่น ย่างขึ้นตะพังเนาะ บรรยากาศตอนกลางวัน ของเชียงคานเด้นี่ สวยงาม ตอนนี้ถนนคนเดินนะคะทุกคน ก็ นี่ เออ
แม่เบิ่ง
เฮ้ย โดย
อันแม่เบิ่ง
โดย
ห้องเฮาสองศูนย์ห้า
ห้องห้องแม่วึงได้ซะ
ห้องเฮาได้ละได้สองศูนย์ห้า
ห้องแม่วึงได้ซะ
แต่สองศูนย์ห้าคือกันเฮานอนนำกันตัว
แม่นบ่ แม่นบ่นอนนำกันบ่
แม่แม่บอกกัน
เอาปิดมาแม่กับลูก
มาเป็นถ่ายรูปแม่กับลูกกัน โอ้ยแม่ก็อยากถ่ายกับลูก
สิเป็นลม
หนึ่งสองสาม นี่
พ่อปักให้เพนนะ
ชมวิว กินลมชมวิว ในที่สุดก็มาถึงเชียงคานจนได้นะคะทุกคน วันนี้ไม่มีฝนนะคะทุกคน นั่นก็เพื่อน แต่ก็แม่ ดู บ่ไอสิน
เคย
เคย เคยถีบอยู่มั้ย
เคยที่ แต่ขาบ่ถึง
อืม
สิล้มหัวแตก
ยันหัวแตก
มันต้องมีแฮงส่งออกก่อนนะตีต้องถึงแล้ว
เออ
ไปแล้วกัน แม่ไม่เซเว่น
แล้วเขาย่างอ้อมไปน่ะก็มีแลเซเว่น เมืองเลยนะคะทุกคนเชียงคาน เมืองเลยเชียงคานลีโอก็มีวันนี้ เดี๋ยวมานั่งดื่มลีโอกันวะ ดื่มลีโอกัน ฝั่งเราตรงนู้นข้ามขี่เรือข้ามมานะคะทุกคน แป๊บเดียวห้านาที ห้านาทีสิบนาที ข้ามเรือมาจากสนคามเนี่ย เราก็ได้ นั่งเออ คนเดินนะคะ คนเดินด้วยแล้วก็ปั่นจักรยานด้วย The River House The River House นี่ คืนหนึ่งแพงนะ มาเที่ยวมาเที่ยว พาคุณแม่มาเที่ยว คุณหญิงแม่ เดินสบายสบายตอนนี้กี่โมง ตอนนี้กำลัง ห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งตอนเย็น พอดีเดิน เดิน ลมเย็นชิวๆชิวๆนะคะ ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งลาวนะคะ สนคาม จากเวียงจันทน์มาสนคามก็ สามชั่วโมงนะคะทุกคน ก็มีทางเหมือนคดโค้ง ทางเหมือนงูนะคะ ทางก็บาง บางขั้นก็บางตอนก็ยุ่งยาก เพราะว่าหนทางไม่เรียบ หนทางไม่เรียบหน้าฝน ได้มาแล้วสารคาม เออมันสารคาม เสียงคาน เสียงคาน ในที่สุด ไปถนนคนเดิน
มึงเอาไปนั่งกิน
อืม เออ ได้ส่งสร้าง อืม เออ หืม
เอาว่าโค้กค่ะไม่ถามค่ะ
บ่ เอาน้ำ เอาน้ำเปล่าหนึ่งขวด
น้ำน้ำ
น้ำแข็ง น้ำแข็งเปล่าแก้วแก้วหนึ่งเลยน้ำแข็ง
โอ้น้ำโค้กคลาสสิกหาย
แม่นกินแล้วไหม สั่งมาให้เจ้าหั่นแหละนโยบาย
น้ำโค้กคลาสสิก กินวุ้น เคยเห็นได้ยินโค้ก
อ๋อของเรามันมาติดอยู่สแปม
เอ้า คือว่าแนวนั้น มามามา มาดื่ม ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยงาม เชียงคานนะคะทุกคน โทรเบิ่งซะ บอก bless you ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะคะ
โตดเทยางมากกระโตด
มามา เชียงคานบรรยากาศค่ำคืน ปวดแขนปวดขาเลย
เราอยู่ตรงซอยยี่สิบ
เออ ปวดขา
เป็นเป็นโรงแรมเลยตรงริมโขงเลยเราซื้อเราซื้อพวกเครื่องดื่มมานั่ง
นั่งรอแหละ มาเด้อมาเด้อ
อันนั้นเป็นโรงแรมที่เราพักมันเป็นลานอยู่ริมโขงเลยค่ะ
ชิคอ่าชิคเชียงคาน
คานค่ะ
ส่ง location ไปให้ละ
อ่าชิคเชียงคานอยู่ตรงซอยยี่สิบเลยค่ะ
พอดี
ชิคชิค
ชิค
ค่ะชิค
C H I
ค่ะ ได้ได้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าพี่จะดื่มอะไรพอดีเขาเตรียมไอ้นี่ให้ไม่ไม่แน่ใจ
โอ๊ยมา ค็อกเทลค็อกเทล
ค็อกเทล
ค็อกเทล
ค่ะ ค่ะค่ะได้ได้
เรียกเจ๊ปุ๊กมาเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจ๊ปุ๊กมา เดี๋ยวเจ๊ปุ๊กมา